05 เมย่า เมย่าซันซัน และคำถามของคุณครับ
จากคำกล่าวก่อนเสียชีวิตของสตีฟ จ็อบส์ ผู้นำทางเทคโนโลยียุคใหม่ ที่เคยกล่าวว่าไม่มีมนุษย์คนใด ประสงค์ต่อความตาย แม้แต่ผู้ที่อยากไปสวรรค์ ก็ไม่อยากที่จะตายเพื่อไปที่นั่น หากแต่ความตายก็ยังเป็นจุดหมายที่เราทุกคนมีร่วมกันอยู่ดี ในความคิดเห็นของท่าน ท่านคิดว่าอะไรคือจุดมุ่งหมายของมนุษย์ที่มีต่อความตาย
ค่ะจุดมุ่งหมายของมนุษย์ก็คือ ทุกคนไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงความตายได้ เพราะฉะนั้นการเกิดมันต้องคู่กับการตาย เพราะฉะนั้นจะตายเร็วตายช้า มันก็อยู่ที่บุญและกุศลของแต่ละบุคคล แต่เมญ่ายังไม่อยากตาย เพราะฉะนั้นก็เท่านี้แหละค่ะ